สวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะครับได้ ตำซั่วหมูยอใส่ผักกันจองแล้วก็เส้นหลายๆเลยมื้อนี้มาเลยครับแซ่บๆกันบัดนี้อ่ะเฟรมลุยลูก
แซ่บกันครับนี่
นี่ ใส่เส้นขนมจีน
อืม
ขาดบ่ได้เด้เส้นขนมจีน
อืม
อืม ผักขา
อืมเดี๋ยว
งามขนาดผักขา อืมเป็นน้ำด้วย
อืม ระวังนะมันพัง
อืม อืมผักกันจอง แบบบ่ลวกก็มี
แบบลวกเอาใส่ตำ
แซ่บเฟรม
แซ่บครับ
แซ่บเนาะ น้ำนัวๆเลยนะ
อืม
ฝีมือแม่นิ่ม
อืม เส้นยาวแห้งๆ
มันเป็น ขนมจีนแห้งด้วย เลยเส้นมันเหนียวดี
อืม
อืมอืม
อืมคำใหญ่
เหนียวนุ่มของแท้
ๆอืม
อืม น้ำไหลไป ค่ะ
วันนี้ก็ขาน้ำน้อยอ่ะ
อืม
ฉันมาพี่หวานสีแดงเนี่ยมันหวาน รู้สึกว่าสีแดงแซ่บกว่าสีอื่น
บ่
มัน
สีเหลืองบ่ค่อยหวาน อืม
อืม
แซ่บแซ่บ เบิ่งสีสัน แดงจึ่งครึ่งนะ <laughs> เขาอยู่บ่ผักขาเฟม สตอบ่มี
สอบว่าไม่กินมะขามแทน
เนี่ย ไอ้นี่จะผักขานี่แก้ขัด โอ้ยระวังหนาม
ซึ่งมักหมูยอมักแซ่บ
นี่เอาเลย
แบบมันคือหยังก่อนนะอันนี้ข้างในเนี่ย มันเป็นเงือบๆเนี่ย
เอ็นบ่เอ็นหมู หนังหมูบ่ หนังหมูเนาะหนังที่เขาลวกนะแล้วก็ซอย ซอยเป็นหน่อยๆคือกันกับ พวก ส้มหมูไหมที่เขาเฮ็ดไหม
อืม
ส่วนมากส้มหมูเขาก็เอาหนังหมูน่ะหนังลวก ซอยนิดหน่อยใส่น้ำ มันเคี้ยวแซ่บอยู่ด้วยล่ะเป็นกึดๆดีแม่น
มันเป็นเงือบๆ เคี่ยวมันดี
แต่ผมบางคนบ่ฮู้กันว่าเอ็นหมูน่ะแต่จริงบ่แม่น เป็นหนังหมู อืม
อืม
เสีย อืม อืมบ่เอาบ่พี่ ผักขาเพิ่มเคยมักบ่ เป็นหนาม
บ่เป็นไร
กินยาก
อืมเส้นเบิดแล้ววะ กำลังแซ่บเส้นเลย
อืมผักกระจอง
กระจองก็แซ่บ
เกลี้ยงแท้มื้อนี้พุ่น
แล้วแต่มื้อเด้
อืม
มื้อบางมื้อก็แซ่บเส้นบางมื้อก็แซ่บอืม พวก เนื้ออันนี้
ธรรมดาให้แม่ใส่เส้นหลายๆกว่านี้
โอ้ยใส่เส้นหลายๆมันก็บ่แซ่บ
<laughs> มันบ่สมดุลกันบ่
อืม
อืม บ่อิ่มเด้นี่น้อยโพด <laughs>
เบิ่งทรงคนนี้บ่อิ่ม
อืม กวดมันเบิดกัน อืม โอ้ย ยังแซ่บเลย อิ่มบ่
อิ่มครับ
ได้อีกจานก็ยังดีติ <laughs> เสริมอีกจานหนึ่งพอดีติ เอาเด้อครับบัดนี้ เบิดแล้วก็สิพากันไปเนาะผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเฟรมกับพ่อนิดด้วยเด้อครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะไปพ้อมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ